สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกอยนะคะ วันนี้นะคะกอยจะพาทุกๆคนมาชำหน่อต้นไม้นะคะ เรามีไม้กราฟหรือว่าไม้รากนะคะ ที่มีหน่อออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เรามีไม้รากนะคะแล้วก็หรือไม้กราฟที่มีหน่อมาอย่างนี้นะคะ เราก็ทำการเด็ดหน่อนะคะ จากนั้นก็เอาไปตั้งไว้ให้มันแห้งนะคะ หรือว่าจะทาน้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปรากแห้งเอ่อแผลแห้งดีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำหน่อกันนะคะ ว่าทำแบบง่ายๆของกอยเป็นยังไงนะ หน่อที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็มีหลายโคลนนะคะ นี่เลยเห็นไหม ถ้าให้กอยแนะนำก็คือเอาให้มันเกินหนึ่งเซนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันโอกาสรอดมันยากมากนะคะ กอยก็ทำตายไปหลายต้นแล้วนะคะ อันนี้ก็กอยเด็ดมาจากไม้กราฟนะคะ เดี๋ยวเราไปชำหน่อกัน อุปกรณ์ที่เรามีคืออะไร วันนี้อุปกรณ์ที่กอยใช้นะคะ ก็คือดินปลูกแคคตัสที่กอยเคยผสมไว้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่ากอยผสมอะไรบ้าง ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่ปลูกแคคตัสลงกระถางอะค่ะ จะมีดินผสมของกอยอยู่นะคะ แล้วก็นี่เลยกาบมะพร้าวสับนะคะ เอาไว้รองก้นนะคะ แล้วก็มีวันนี้นะคะ เนื่องด้วยว่ากอยชำเยอะนะคะ กอยก็เลยจะใช้เป็นถาดไดโซนะคะ แบบนี้นะคะ รองด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ดินนะคะ ที่ใช้เพิ่มเติมก็มีเหมือนเดิม คือสตาร์เกิลจีนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสหรือเทอร์โมโคสเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชำหน่อด้วยกันค่ะ ไปค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปเลย เหมือนเดิม ใครจะใส่เป็นรองก้นด้วยหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แต่ว่ากอยใช้เป็นกาบมะพร้าว เพราะว่าที่กอยบอกว่าในโรงเรือนกอยร้อนนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดด้วยนะคะ เอากาบมะพร้าวใส่ลงไปนะคะ เอาให้ทั่วเลย เราใส่กาบมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการรองก้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ดินนะคะ ดินที่เราผสมเตรียมเอาไว้นะคะ เน้นโปร่งๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย กาบมะพร้าวที่กอยใส่นั่นคือแค่ปิดรูไดโซเอาไว้เฉยนะคะ เราใส่ดินกันค่ะ ก็เราได้ทำการใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็โรยสตาร์เกิลจีลงไปนะคะ บางๆค่ะ ไม่ต้องโรยเยอะนะ เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ของกอยอ่ะ คือล่อรากก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดรากมันลงดินแล้วกอยก็หวังว่ามันจะเติบโตดีนะคะ อันนี้ก็ใส่ตามอัตราส่วนหรือว่าดูความเหมาะสมของเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนอยากใส่ แต่ว่าอยากใส่อย่าใส่มันเยอะมากนะคะ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมากลบดินบางๆกันค่ะ หลังจากที่โรยดินนะคะ เราโรยปุ๋ยโรยโรยดิน แล้วเราก็โรยดินกลบอีกด้านหนึ่งนะคะ กอยนะคะ เอาทรายมาใส่นะคะ ให้มันแบบว่าดูเรียบๆนะ สำหรับสวนไหนนะคะ ที่มีความชื้นเยอะๆ กอยไม่แนะนำให้ใส่ทรายนะ เพราะว่าทรายมันจะมีความชื้นของมันอยู่นะคะ แต่สวนของกอยอ่ะ คือมันแห้งแล้งร้อนมากนะคะ อันนี้ก็คือเกลี่ยหน้าดินให้เรียบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาโรย เรามาเรียงแคคตัสที่เราจะชำหน่อกันนะคะ นี่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียงได้เลยนะคะ ว่าจะเรียงแบบไหนนะ เอาต้นเล็กต้นใหญ่ วางไว้ได้หมดเลย อันนี้ก็คือกอยไม่ได้ใส่ และไม่ได้ใช้โฟเซตนะคะ เพราะว่าชินแบบนี้นะ เรียงไปได้เลยไม่ต้องกดมันลงไปแรงนะคะ แค่วางเบาๆก็ได้แล้วค่ะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะ ไม่ได้แคคตัสไม่ได้เป็นโควิดนะคะ แต่เผื่อว่าเขาโตค่ะ การปลูกแคคตัสแล้วหนามทิ่มนี่เป็นเรื่องธรรมชาติมากนะคะ กอยโดนเยอะมาก แต่พอใช้ที่คีบนะคะ ฟอร์เซตนะ ก็ไม่ถนัดนะคะ ก็เลยต้องมาใช้แบบเนี้ย เอาหัวขนาดเท่าๆกันเรียงนะคะ มันจะได้สวยๆ แต่ว่ากอยอะสเปะสปะโอ๊ย สเปะสปะแล้วนะคะตอนนี้ที่ใช้กระบะนะคะ ไม่ได้ใส่กระถาง เพราะว่าประหยัดพื้นที่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเรียงต่อกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่กอยเรียงนะ ประมาณนี้เลย ส่วนหัวแบบนี้นะคะ ที่เป็นหัวสีนะคะ เนี่ย ที่เป็นหัวสีไม่มีสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็เอาไปกราฟเอานะคะ แต่ว่ากอยคงไม่ได้กราฟนะคะ เพราะว่า กอยไม่ชอบหัวที่เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เด็ดมามีสองหัว ก็เดี๋ยว ก็จะเนรเทศน้องออกไป ซึ่งน่าสงสารจริงๆเลยนะคะ ที่เรา ชำหน่อก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนตรงนี้ที่พื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า เวลาเราเด็ดหน่อมาเราก็สามารถใส่ได้ หลังจากที่ชำหน่อแล้วนะคะ กอยไม่ได้รดน้ำนะคะ เนื่องจากว่าทรายมันมีความชื้นอยู่แล้ว นะคะ ยิ่งรดเข้าไปเนี่ย กอยกลัวว่ามันจะเน่าซะก่อนนะคะ ส่วนว่าน้องจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็ รอดหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าเคยชำแล้วบางทีก็รอดบางทีก็ไม่รอดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่ชำหน่อเหมือนกอยเนาะ วันนี้กอยขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คราวหน้าเราจะพาไปทำอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ